ปลากินเบ็ดแล้ว ปลากินเบ็ดแล้ว ลอยไปแล้ว
นั่นแน่ นั่นแน่
<laughs> ไปแล้ว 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 ท่านผู้ชม ไปแล้ว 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 ปลาสวาย ท่านผู้ชม ปลาสวาย ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการยอขึ้นนะครับ
เฮ้ย ลูกปลาอะไรวะเนี่ย ลูกปลากระสงมั้งนี่
ไปแล้วท่านผู้ชม มันไปไกลแล้ว มันออกจากแคมไปแล้วท่านผู้ชม
เฮ้ย ลูกปลากระสงนี่หว่าเนี่ย เต็มเลย
ท่านผู้ชมครับ มันออกจากแคมไปไกลเติบแล้ว
เฮ้ย มันคนไปขายดิ
ผมว่ามันคือปลาซิวที่มันกินปลาฉลาม เดี๋ยวผมจะทำการยอขึ้น จังหวะนี้มันแก่ออกไปอีกแล้วท่านผู้ชม ไปไกลเติบอีกแล้ว มันไปไกลเติบแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจับตาอยู่ดีๆ นะ เดี๋ยวผมจะทำการยอขึ้น ผมคิดว่ามันคือปลาแซลมอน เฮ้ย มันໄປໄກເຕີບແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ท่านผู้ชมแนม แนม
ปลาเหี้ยอะไรกันแน่วะเนี่ย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการยอกล้องไปใกล้ๆ ท่านผู้ชมแนมนะ มันไปไกลเฮือแล้ว ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการยอขึ้นนะครับ อีกไม่เกิน 1 วิ เดี๋ยวผมจะลง ลง เช็ด เช็ด โอ้ย ผมกำลังจะตกน้ำครับ ผมคิดว่ามันมื่นอีหลีอยู่นี่ มื่นอีหลี เหี้ย ท่านผู้ชม ผมก็ลงมาน้ำมันนะครับ
กูตกอยู่นี่แม่งก็ขึ้นเรือไป
มันไปอีหลีแล้ว
ขึ้นเรือ เรือน้ำมันนะครับ
ผมขึ้นเฮือมาน้ำมัน แต่ว่ามันจะพาผมไปไหน ผมก็ยังบ่ฮู้เลย ท่านผู้ชม มันมาไกลเติบแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ในเฮือ เฮือประมงของประเทศเยอรมัน ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม จับตาดูดีๆ ท่านผู้ชม มันเอาเบ็ดผมไปแล้ว เฮ้ย มันเงียบแล้วท่านผู้ชม สงสัยมันจะเมื่อย สงสัยมันจะเมื่อยท่านผู้ชม เนี่ย มันไปแล้วท่านผู้ชม มันไปแล้ว นู่นมันคือปลาฉลามยักษ์ นี่คือเบ็ดจากประเทศอังกฤษที่ซื้อมา 300-400 ลอน 18 ตื้อกีบ ตอนนี้ปลากินเบ็ดมันจะทำการพักผ่อนนะครับผม ท่านผู้เบิ่งครับ ผมจะทำการลากมันมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการยอขึ้นนะครับผม มันคือปลาแซลมอน